สวัสดีค่ะ วันนี้มาฝึกอ่านคำกันอีกนะคะ ฝึกอ่านคำชุดที่ 4 เลี้ยงแพะ กระดุมเสื้อ ยืนตรง ลูกโป่ง ผูกเชือก มะนาว ห้องนอน ห้องครัว ปู่ย่า ตายาย จระเข้ สะพาน โรงพยาบาล ปิ่นโต ฝาโอ่ง น้ำปลา เรือใบ ผักกาด ใต้ถุน หน้าบ้าน แขนเดาะ ขาหัก ท่องเที่ยว พักผ่อน ฉุนเฉียว ท้องอืด ไกวเปล หาวนอน ลูกเขย ไหว้แม่ โขดหิน ซ่อนแอบ ลูกเจี๊ยบ ละเอียด แป้งฝุ่น เส้นลวด ร่ำรวย ครบถ้วน ห่างไกล ปูเสื่อ หม้อแกง พวกพ้อง ทะเลาะ ปลูกฝัง เผือกมัน ฝ่ายค้าน เชิดชู เจอเจอ โจ๊กหมู ถั่วฝักยาว ขุดหลุม นิสัย ตัวใหญ่ เข็มขัด เกลือแร่ เดี๋ยวนี้ ตอนเช้า ประกวด จังหวัด ศึกษา ชมพู่ กระโปรง ความสูง การงาน ธรรมดา ยี่ห้อ เข้าใจ ข้าวต้ม เอื้อเฟื้อ ว่างเว้น ไหว้เจ้า เหนื่อยล้า ตำบล เศร้า ตลก เพลิดเพลิน คัดเลือก คำนับ จังหวะ ตราชั่ง เสียงดัง ตะวัน ตักน้ำ ตั้งใจ ตัดผม ถังขยะ ทั้งนั้น ทัพพี ทันที นั่งลง นั่นไง นับเลข นิสัย ปั้นดิน ผัดผัก พับเพียบ ฟันแท้ มัดย้อม มันฝรั่ง ระวัง